พูดถึงเรื่องของการศึกษาค่ะในแต่ละปีก็จะมีนักศึกษาน้องๆปี 4 จบกันมาใหม่เลยนะคะทางด้านของจัดหางานจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองค่ะได้มีการเร่งดำเนินการส่งเสริมการจ้างงานสำหรับน้องๆนักศึกษาจบใหม่เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศด้วยค่ะ
ครับ
นายสมพงษ์แก้ววันดีจัดหางานจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะได้เข้าพบนายจ้างสถานประกอบการของเอกชนเพื่อเชิญชวนเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่ตามนโยบายรัฐช่วยจ่ายเอกชนช่วยจ้างจ้างงานเด็กจบใหม่จ่ายคนละครึ่งเพื่อช่วยเหลือผู้จบการศึกษาใหม่ค่ะให้ได้มีงานทำและช่วยเหลือสถานประกอบการให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันค่ะก็ยังถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งเพื่อรองรับฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่จะเริ่มขึ้นนี้ค่ะ
สำหรับโครงการนี้นะครับรัฐบาลให้การอุดหนุนเงินค่าจ้างจำนวน50%ของเงินเดือนตามวุฒิการศึกษาครับสูงสุดไม่เกิน 7,500 บาทต่อเดือนต่อคน ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 ไปจนถึงระดับปวช ปวส และปริญญาตรี ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 ทั้งนี้นะครับเงื่อนไขของการจ้างงานนายจ้างจะต้องอยู่ในระบบประกันสังคม ผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกแห่ง หรือเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ www.จ้างงานเด็กจบใหม่ .com เว็บไซต์คือชื่อภาษาไทยเลยนะครับน้องๆที่สนใจตำแหน่งว่างงานในพื้นที่ของน้องๆเองนะครับ
ค่ะ
www.จ้างงานเด็กจบใหม่ .com
ค่ะก็ไป search หางานกันได้นะคะทางด้านของจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดหางานเองก็จะมีการรองรับเรื่องของอาชีพต่างๆให้กับน้องๆด้วยค่ะ